ทำนายความฝัน ฝันเห็นเต่าออกไข่ ฝันเห็นไข่ ฝันเห็นไข่ของเต่า ฝันเห็นเต่าออกไข่ หรือฝันเห็นไข่เต่าเนี่ย แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่เปิดดวง ฝันเห็นไข่ของเต่า จะประสบความสำเร็จในงานที่ทำ สาวโสดหนุ่มโสดนะคะ สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยมีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่ค่ะ นี่เป็นไพ่ราชินีแล้วก็ไพ่จักรพรรดินะ ถ้าขึ้นคู่กันเนี่ยจะได้เจอเนื้อคู่ ฝันเห็นไข่เต่าแปลว่า จะได้เจอเนื้อคู่ ซึ่งเป็นเนื้อคู่อุปถัมภ์ในอนาคตมีเกณฑ์จะได้ลูกชาย แต่คุณน่ะเหมือนมีอาการเป็นโรคซึมเศร้า คุณเป็นคนที่แบบจมปลักอยู่กับอดีตอ่ะ คุณน่ะจมปลักอยู่กับอดีต ในอดีตเนี่ยเคยรวย ในอดีตเคยหาเงินได้เยอะ ในอดีต ในอดีตเคยหาเงินได้เยอะ ในอดีตเคยรวย คุณก็เลยเหมือนจะจมปลักอยู่กับอดีตนะคะ คุณค่อนข้างจะจมปลักอยู่กับอดีตนะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่มีความสุขเท่าที่ควร ความที่ว่าคุณน่ะจมปลักอยู่อยู่ในอดีต ความที่คุณจมปลักอยู่ในอดีต คุณยังไม่สามารถตัดใจจากอดีตที่เจ็บช้ำได้เนี่ย สิ่งนี้มันทำให้คุณเนี่ยไม่ร่าเริงสดใส ในอนาคตนะคะ คุณเนี่ยได้ไพ่ success คุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากในงานที่ทำ และคุณน่ะเป็นคนที่ธรรมะธรรมโม อันเนี้ยจะได้ลูกชายนะ คุณน่ะมีเกณฑ์อาจจะไปบวช คุณเป็นคนธรรมะธรรมโม คุณเป็นคนธรรมะธรรมโม คุณมีเกณฑ์ไปบวช คุณจะสามารถเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ คุณสามารถเข้าถึงสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ค่ะ บอกได้เลย คุณเป็นคนสนใจธรรมะ ในอนาคตเนี่ยมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล มีเกณฑ์ travel นะคะ จะได้ท่องเที่ยวค่ะ อาจจะเป็นใบนี้ก็คืออาจจะเที่ยวต่างประเทศ สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่ อาจจะได้คู่เป็นคนต่างชาติต่างภาษา มีเกณฑ์เจอเนื้อคู่ มีเกณฑ์ได้คู่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาค่ะ เรามาดูเลขนำโชคนะคะ มีคนนินทาว่าร้ายคุณนะ แต่ว่าอันเนี้ยจะมีคนมาขอคอมมิตเมนต์น่ะ มีคนนินทาคุณ แต่คุณจะสมหวังในความรัก มีคนนินทาคุณก็จริง แต่คุณจะสมหวังในความรัก คุณจะเจอคนที่แบบ เอ่อ คิดร้ายอ่ะ เจอคนที่จะเจอคนเสแสร้ง เจอคนคิดร้าย ในอนาคตเนี่ยคุณน่ะจะสมหวังในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ เพราะเป็นไพ่ fragmented energy นะคะ คุณจะได้เจอสิ่งที่ตัวเองตามหาค่ะ ในอนาคตคุณจะได้เจอสิ่งที่หัวใจตามหานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็คือ เอ่อ คุณอาจจะต้องระมัดระวังในการคบเพื่อนซะหน่อยนะคะ เลขนำโชคนะคะ เลขนำโชค เจ็ด สอง เก้า เจ็ด สอง เก้า ค่ะ